มาครับ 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 ซื้อหมูสับมานี่ ว่าจะเอามาเยียะลาบหมูเหนือ ฉบับคนเหนือพลัดถิ่น หื้อปี้น้องอาต่างถิ่นได้ผ่อครับ เมนูนี้ปี้น้องอาภาคใต้นะครับ ภาคกลาง กรุงเทพฯ ระยอง ชลบุรีเนาะ สอบถามเข้ามานะครับ อินบ็อกซ์มาหาผมเนาะ ผมบ่มีชุดลาบเหมือนคนเหนือครับ บ่มีเลือด เยียะจาใดดี มาผ่อกั๋นเลยครับผม วัตถุดิบก่อนอื่นเลยก็ไปเซาะหาซื้อนะครับ หมูสับในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะครับเนาะ หาซื้อตับนะฮะ ในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ถ้ามีไส้หาซื้อไส้มาตวยครับ อันนี้ขาดบ่ได้เน่อ มันหมูนะครับเนาะ หรือว่าจะมีเครื่องในอื่นๆ ของหมูก็ได้ครับ ถ้าบ่มีเลือดก็บ่ต้องใส่ครับวันนี้ ส่วนประกอบสำคัญตี้ขาดบ่ได้เลยนั่นก็คือพริกลาบเหนือนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปเนาะ แหล่งขายออนไลน์ทั่วไปเนาะ แต่ถ้าว่าใผใค่อยากได้พริกลาบตี้เก็บได้เมิน ผมขอแนะนำพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง พริกลาบเหนือแบบแห้ง ปรุงรสครบ จบมาในกระปุกเรียบร้อย แทบบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มนะครับ สามารถเก็บได้ 2-3 เดือนครับนี่ สนใจ๋สั่งซื้อสนับสนุนทุนในก๋านเยียะคลิปหื้อเพจเอาหยังมากิ๋นแลง หนึ่งกระปุก 250 กรัม 80 บาทบ่ดายครับ ค่าจัดส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทเนาะ โอนก็ได้นะครับ ปลายทางก็ดีเนาะ สนใจ๋สั่งซื้อ มีติดครัวไว้ อินบ็อกซ์หาผมได้เลยครับ จัดก๋านกับเครื่องในก่อนครับ ซอยไว้เนาะ ตั้งหม้อขางใส่น้ำบ่ดาย ต้มหื้อฮ้อนนะครับ วันนี้ผมจะเยียะแบบคั่วในลวกเนาะ น้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวใส่คั่วในตี้เฮาซอยไว้ลงไปลวกเลยเนาะ ลวกหื้อสุกเลยครับ เสร็จแล้วตักออกพักไว้ก่อน ตั้งหม้อขางแหมรอบ ใส่น้ำมันพืชลงไป เดี๋ยวเฮาจะเจียวหอมเตียมแล้วก็หมี่พริกลาบเนาะ หอมเตียมตี้ผมต๋ำไว้เรียบร้อยครับ เจียวหอมเตียมหื้อเหลืองหอมได้เน่อ เหลืองหอมได้ตี้แล้วก็ตักพักไว้เลย จากนั้นปิดแก๊สเลยครับ น้ำมันยังฮ้อนอยู่เนาะ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงครับ ใส่ลงไปหมี่เลยเนาะ ใผบ่มักเผ็ดจิ้มผ่อก่อนเน่อ บ่ต้องใส่นักนะครับ มันเผ็ดเนาะ ปรุงรสครบมาหื้อเรียบร้อยครับ จิ้มผ่อก่อน บ่ต้องหมี่เมินนะครับ ปิดแก๊สเรียบร้อย บ่ต้องหมี่เมิน เดี๋ยวมันจะไหม้จะขมบ่ลำเนาะ เอาละ ประมาณนี้ เรียบร้อย ต้นหอมผักชีนะครับ ต้นหอม หอมป้อม สะระแหน่เนาะ หอมด่วนครับ อันนี้เป๋นผักแพวหรือว่าผักไผ่นะครับ ต่างภาคน่าจะหายากครับ ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ผักไผ่เนาะ ซอยไว้เลยเนาะ ถึงขั้นตอนก๋านก๋นลาบหมู ฉบับคนเหนือพลัดถิ่นแล้วครับ หมูสับใส่ลงไป พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงตี้เฮามีไว้ เอาใส่ลงไปเลยครับ น้ำต้มเครื่องในตะกี้ใส่ไปแหมสักหน่อยฮะ เครื่องในลวก เครื่องในต้มก็ใส่ลงไปเลยครับ ก๋นส่วนผสมหื้อเข้ากั๋นเลยเนาะ ต้นหอมผักชี ผักแพว สะระแหน่บางส่วนนะครับ ใส่ลงไปตวยเลย แค่นี้ก็หอมสุดยอด แต่ว่ากิ๋นดิบบ่ได้นะครับเนาะ คั่วหื้อสุกปลอดภัยครับ ตั้งหม้อขางใบเก่านี่แหละครับ บ่ต้องไปล้างเสียเวลาเนาะ ลาบหมูตี้เฮาก๋นไว้ เอาใส่ลงไปเลยครับ บ่เอาหมูมาคั่วกับพริกตั้งแต่แรกนะครับ มันจะธรรมดาไปเนาะ มันจะเหมือนคั่วกลิ้งหรือว่าผัดกะเพราเกินไปครับ เฮามีพริกก่อนแล้วก็เอาไปก๋นลาบก่อน มันจะได้อารมณ์ประมาณนี้ฮะ มันจะเป๋นก้อนตะครบตะครับนี่นะครับ เป๋นก้อนๆ เนาะ ภาษากลางก็เป๋นก้อนๆ ครับ มันไม่ร่วนซุยเกินไปนะฮะ ลำครับ คั่วจ๋นสุกนะครับ แต่ว่าบ่ต้องก๋นแต๊ ใผมักแบบมีน้ำก็ น้ำต้มเครื่องในตี้เหลือก็ใส่ลงไปแหมสักหน่อยฮะ สุกได้ตี้แล้วก็เป๋นอันเสร็จพิธีครับ ลาบหมูเหนือ ฉบับปี้น้องอาคนเหนือพลัดถิ่น ปี้น้องอาตี้อยู่ไก๋บ้านนะครับ แล้วก็ปี้น้องอาต่างภาคตี้หาวัตถุดิบครบบ่ได้เนาะ สูตรนี้ครับ รับรองเด็ด หอมพริกลาบขนาด ไป มาครับ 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 ปี้น้องอามาจิมลาบหมูเหนือ ฉบับคนเหนือพลัดถิ่น ปี้น้องอาไก๋บ้านเนาะ หรือว่าคนต่างภาค สูตรนี้กับผมครับ กระเทียมเจียว หอมเตียมเจียวตี้เฮาเจียวไว้นะฮะ ใส่ไปนักๆ เลยครับ ใส่ไปหมดนี่เลย หอมคึก็คือตรงนี้แหละครับ กุ้ยไปเลยครับ เหมาะ เอาไปเป๋นกับแกล้มก็คึเนาะ สุดยอดครับ เหมาะ